เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับผม ถ้าว่าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ จาก part ที่แล้วครับที่เราได้เดินทัพนะครับไปยึดเมืองพาทาเวียมนะครับผมตรงนี้ ก็ยึดสำเร็จนะครับ ทหารของเราก็เสียไปเยอะเลย แต่เราก็สังหารศัตรูไปเยอะเหมือนกันนะครับ มาเรามาเริ่มบริหารบ้านเมืองที่เมืองนี้กันดีกว่า อย่างแรกเลยครับคือเราต้อง ซ่อมทหารนะครับที่บาดเจ็บนะครับ แล้วก็ต้องอัปเกรดนะครับถนนเลย เพราะว่าถนนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยคือการเดินทางที่สำคัญเลยนะครับผมสำหรับชาวโรมันอย่างพวกเรานะครับ โอเค ส่วนที่เหลืออยู่กับจึงหนึ่งผมน่า จริงๆอยากจะส่งกองกำลังไปจัดการนะ เหลือแค่นิดเดียว auto แบบว่า auto kill อะครับ เออเมื่อกี้จะรีบเอ็นทำไมวะ auto kill เลยครับ
Attack! Victory!
ได้ปะ ไม่ถึงนะครับ
General!
ไม่เป็นไร อ่า เหมือนเดิมครับ ซ่อมทหารกลับอีก <laughs> ซ่อมทหารอีกรอบหนึ่งโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเกณฑ์ทหารเพิ่มครับ อีกกองหนึ่งแล้วกันนะ นี่คือกษัตริย์ของเรานะ บุกยึดได้เมืองหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เมืองหลักที่เกี่ยวกับการทหารนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างพลธนูต่อ แล้วก็ เราได้เกณฑ์ทหารเพิ่มเนาะ เราก็ได้แม่ทัพมาคนหนึ่งนะครับ ทุกคน อันนี้มีแค่กองเดียวเอง ทหาร
General!
ผมจะ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นแม่ทัพนะครับ ดูไม่ได้แฮะ โอเครวมกลุ่มกันเลย
Imperator! March!
ทั้งสองกองไปจัดการครับ
Merging army!
สาม ดาว
Prepare to ambush!
อ่ะ การพลาดไปใส่ไปอีกกองหนึ่ง
March!
แล้วก็อันนี้จัดการเลยครับ
Attack!
ถอยไปนะครับ แล้วก็จัดการครับ
Victory! Attack!
ออโต้เลยครับ ไม่มีอะไรมาก เรียบร้อยครับ เอ้ย อันนี้คนหนึ่ง
Victory! Orders,
อันนี้มีเยอะหรือเปล่า
prepare for battle!
ต้องดูก่อนนะ อุ้ย
Imperator,
ได้อยู่ครับ เดี๋ยว เราไปจัดการเลย
engage the enemy!
แล้วก็อันนี้เมืองเมืองหลวงเรานะ ที่กำลังสร้างเกี่ยวกับทหารอยู่นะครับ ดูเรื่องของภาษีก่อนเลย ตอนนี้ก็เงินได้ถูกอัปเกรดขึ้นนะครับผม แล้วก็เกิดไฟในเมือง <laughs> ไฟในเมืองอาจจะคิดว่าอาจจะเกิดก่อกบฏได้เราสร้างทหารเพิ่ม นะครับ หนึ่งกองแล้วกันนะ ประจำการไว้ ส่วนเมืองแห่งการค้าขายของเรานะครับกำลังสร้างตลาดอยู่ ยังคงติดลบสิบสี่นะครับ เมือง เซเกต้าของเรานะครับ เดี๋ยวสร้างเกี่ยวกับอาหารเลย เกี่ยวกับอาหารการกินนะครับ ให้กับ คนชาวเมืองของเรา แล้วก็ทูตของเราที่ส่งไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมูฟไปเลยครับ น่าจะเป็นสปาร์ตาแหละฝั่งนี้ มาซิโดเนียนะครับมูฟไป
Honor out of news.
เจอเส้นแล้วครับ มาซิโดเนีย ส่วนด้านบนน่าจะเป็นพวก เอ่อ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ
Noble master?
ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ออกซ้ายก่อน
At once.
ไม่มี นี่ไง
I shall speak with them at once.
คาทาเลียนเหรอ คามาเนีย ชื่ออะไรวะ กามาเนียอะไรสักอย่างหนึ่ง เยอรมเนีย หรือว่าเยอรมนี เอออาจจะอ่านอาจอาจจะอ่านว่าเยอรมนีนะทุกคน เราจะขอทำการค้านะทุกคนครับ กับพวกนี้แล้วกัน โอเค แล้วเราจะ move ซ้ายต่อครับ
At once, out of moves.
ประมาณนี้นะ อืม อันนี้หนึ่งสองสร้างอยู่สามลบสิบสี่ ไม่ขึ้นไฟแสดงว่าไม่มีกบฏอะไรครับ อันนี้แสดงว่าทหารในเมืองมันมันออกไปเยอะครับ ทุกคนไม่มีคนเฝ้าเมือง และยิ่งเป็นเมืองหลวงด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไป turn ต่อไปกันทุกคน เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ได้มอง เอาโดนว่ะ โดนเอาคืนครับ เอ่อ ส่งทหารไป
Orders? Prepare for battle.
ล้อมเมืองก่อนครับ แล้วก็
Besieging settlement, sir.
เดี๋ยวนะ
Settlement under siege, sir.
โอ้โห พวก พวกโจรก็เยอะเหลือเกิน พวกทหารที่ไม่ได้ขึ้นตรงจากใครอะครับทุกคน
Orders?
เอาเป็นพวกมีความสามารถไปยึดแล้วกันทุกคนครับ
Orders? General! General! Sir! Sir! Sir!
อืม ประมาณนี้แล้วกัน กันพลาด
March!
แลกกันปะล่ะ ได้อยู่นะเมืองเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเราต้องตั้งแคมป์เลยครับ
Imperator!
กับ
Prepare for battle!
สร้างที่กระทุ้งเมืองสักสามอัน หุ้ยสอง turn เหรอ สองอันก็พอครับ ถ้างั้น กันพลาดนะครับ
Settlement under siege, sir!
ผม ส่วนนี้มีกษัตริย์ของเราอยู่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะสร้าง จริงๆอะผมอยากสร้างทหารนะ แต่ว่าเราอัพกำแพงเมืองก่อนแล้วกัน คือสร้างทหารณที่นี้หมายความว่าสร้างเกี่ยวกับป้อมทหารนะครับ ในการผลิตทหาร เราเกณฑ์เพิ่มครับอีกกองหนึ่ง ตรงนี้ต้องดูว่าไฟในเมืองนี้มัน ยังไม่มอดดับนะครับ ไม่เป็นไรแต่ว่า ซ้ายมือเราอะครับ เมืองยังไม่มีทหารเลย ศัตรูมาเยอะด้วยนะ เราอาจจะต้องเสียเมืองตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันก็มีสี่กองอยู่ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเกณฑ์ทหารได้หรือเปล่าทุกคนครับ
Sir!
อาจจะ
General!
ได้หรือเปล่าล่ะ ต้องไม่แน่ใจ ไม่ได้ครับ มันต้องออกจากเมืองก่อนนะ เอายังไงดี พวกชาวกอบุก เซเกต้านะครับ โอเค ไม่เป็นไรทุกคน แลกกันแล้วกันเมือง แล้วค่อย เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมายึดที่หลังก็ได้ แต่ที่เป็นกังวลอีกก็คือเจ้าพวกนี้ครับ มันอาจจะล้อมเมืองเราได้นะ เออ เงินก็จะหมดแล้วครับทุกคน เราเติมทหารม้าหน่อยเดียวครับ โอเค เหลือหกร้อยนะ ไปครับทุกคนครับ เทิร์นต่อไปเลย อุ้ยลืมเดินทูตของเราครับทุกคน พลาดเลย เอาว่ะ ไอ้ไอ้พวกนี้มันออกมาสู้เหรอ เอ่อแปลกๆอยู่ครับเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้แสดงว่า มันย้อนกลับมาโจมตีนะครับพวกเศษ พวกเศษทหารนะครับ <laughs> พวกทหารนี่อุ๊ยขอโทษครับทุกคนพวกทหารหนีทัพนะครับผม เออ ขออภัยครับทุกคนครับลืมปิดโอเคมาครับการรบครั้งนี้ของเรา ในป่าสนนะ อืม ผมว่าเรามาเริ่มโจมเลย
The enemy have brought up more men.
เดินทัพ ครับ ค่อยๆเดิน แล้วก็ ไปครับ เราทหารโรมันอันแหนกล้าละหันกล้า จงขยายอาณาจักรเพื่อลูกหลานของพวกเจ้าซะ ศึกครั้งนี้เราต้องขยายอาณาเขตของเราเพื่อกำจัดพวกคนเถื่อน ที่อยู่ทางตอนเหนือของอาณาจักร เราจะได้มีแผ่นดินให้ลูกหลานของเราอยู่ โจมตีทหาร อันนี้เราจะไม่วิ่งนะแต่ว่าที่เหลือจะให้วิ่ง นะครับผมไป อ่าอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจัดการนี่เลย รีบจบแล้วก็ศัตรูที่เหลือน่าจะมาทางไม่ขวาก็ซ้ายหรือไม่ก็ข้างหลังนะครับ ไม่เห็นเลยแฮะ ทัพเสริมไปไหนวะ ก็คือล้อมปลาครับอันนี้ เออเหอะ ทหารเอาไหมครับมัน แม่ทัพมันหนีแล้วครับ ก็คือลุมปลาแล้วก็บวก <laughs> เฮ้ยนี่ไงแม่ทัพศัตรูกำลังเข้ามา บวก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  อันนี้แม่ทัพรองนะครับที่ว่าเป็นเศษทหารที่เหลืออยู่
The enemy...
เรียบร้อยครับกระจุย
The gods be praised!
แล้วก็เดี๋ยวนะทัพ เสริมไปไหนวะ
The enemy general is dead!
ทัพทัพ หลวงครับที่มาจาก
His men know their doom approaches!
จากนอกเมืองจากในเมืองอะครับทุกคน ผมยังไม่เห็นเลยนะ อ๋อข้างหลังครับทุกคนครับ อยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราจะ มูฟปิดก่อนแล้วก็ อ่าแม่ทัพเราไม่ต้องครับสต็อปเลย ส่วนที่เหลือเราจะทำเป็นแนวราบนะครับแนวตรงเหมือนหน้ากระดานนะครับ โอเคเตรียมปะทะนะครับ แล้วก็แม่ทัพมานี่เลย นี่คือการรบครั้งแรกของแม่ทัพของเรานะครับที่เพิ่งได้ เลื่อนยศมา เดินทัพทหาร ป้อยป้อยป้อยทหารโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เตรียมพร้อมครับ รอชาร์จนะครับผม go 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 เตรียมกำลังพลให้เรียบร้อย เข้าที่ประจำการ รอเลยครับ รอปะทะ เจ้าพวกกองนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่า ถอดเสื้อรบเลยวะ เราเตรียมความพร้อมแล้วครับทุกคนครับ รอประจันบานนะครับ อืม ไปครับ เดินทัพกันเถอะเรา เดินทัพ ไปครับทุกคน ลุยเลย ค่อยๆเดินนะครับ เราไม่ต้องรีบนะครับผม ยังไงเมืองนี้ต้องเป็นของเราแน่นอนนะ <laughs> รับประกันได้เลย อ่า ศัตรูไม่ได้วิ่งเนาะ โอเค เตรียมพร้อมบวกนะครับ ทหารทั้งหลาย พวกเจ้าเนี่ยคือทหารที่มีฝีมือมาแล้ว ก็คือมีประสบการณ์การรบมาแล้วนะครับ จากศึกครั้งที่แล้ว เราได้ลากพวกเจ้ามานะครับ มาช่วยรบในครั้งนี้ โอเค อีกนิดเดียว ทหาร ใกล้ละ เดี๋ยวเรารอครับตรงนี้ดีกว่า stop หยุด จัดแถวใหม่ มาครับ ผมว่ามันกว้างเกิน จัดแถวใหม่ครับ อุ๊ย โอ้โห ยาวเวอร์ ศัตรูมาแล้ว จัดแถวใหม่ ไม่ทันว่ะ โดนโจมตีก่อนนะผมว่า ปาหอกใส่เลยครับ โดนยังไงก็โดนปาหอกใส่ อือ แม่ทัพศัตรู stop ปาหอกใส่ แล้วก็เดี๋ยวทัพนี้เราจะให้ move นะครับมานี่เลย ปาหอกใส่พวกนี้ วิ่ง ชาร์จ แล้วก็อันนี้ครับ วิ่งแล้วก็ชาร์จเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้แม่ทัพมาอยู่นี้นะครับ ระหว่างกลาง ก็คือรอออกคำสั่งแล้วก็เป่าแตรครับ ให้กำลังใจ ชาร์จแล้วครับตอนนี้ โอ้โหปาหอกใส่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่า นึกว่าอะไรตกใส่ ชาร์จแล้วครับตอนนี้ ปาหอกใส่ อุ้ย หอกหมดครับ วิ่งชาร์จเลยครับ แล้วก็อันนี้ ก็คือแตกอะครับ เจ้าพวกกอ นี่เลยเอาแม่ทัพศัตรูก่อนครับ อันนี้ แม่ทัพอยู่ในเมืองนะ อันนี้ แต่ว่าเราเจ็บหนักครับ กองหนึ่งของเรากองที่รับ damage ตอนนี้ ถอยทัพไปแล้วครับ อ่า ทหารที่เหลือมานี่เลยจากการแม่ทัพศัตรู เฮ้ย เอาว่ะ กองทัพเราเข้ามาแล้วครับ แม่ทัพเรา เฮ้ย โอ้โห ชาร์จนี่เหรอวะแม่ทัพ อันนี้คือการรบระหว่างแม่ทัพกับแม่ทัพนะครับ เฮ้ย มันมีแสงสีทองขึ้นว่ะ อะไรวะ อะไรไม่รู้แต่ว่าศัตรูยอมถอยแล้วครับ เรียบร้อยแม่ทัพเหรอ
The gods be praised!
เรียบร้อย ครับ
The enemy general is dead!
อ่า ด้านหลัง ด้านหลัง ทหาร
His men know their doom approaches!
ไอ้พวกนี้มันยังไม่ยอม เราเสียไปกองหนึ่งทุกคนครับ ตอนนี้ ชาร์จเลย
Units, move out!
ไป บุก จัดการเจ้าพวกกบฏพวกนี้ซะ เอาถอยทัพเฉย เรียบร้อยครับ จบ ฆ่าไปสังหารไป
Rome demands victory from
ห้าร้อยหกสิบสี่ นะ โอ้โห นั่นคือทีมเวิร์คครับทุกคนครับ ณ จุดๆนี้
Victory!
เรียบร้อยครับ เมืองนี้เป็นของเรา
Settlement
อันนี้ยังอยู่อีกเหรอ ฮะ ไอทหารหนีทัพ โอเค เดี๋ยวเรา move ครับ น่าจะไป ทางตรงไปก็ได้ครับ
Waiting your command.
น่าจะมีอยู่ ผมว่านะ
Honor.
นี่ไง รูปกวาง
I shall speak with them at once.
อ่า บริทาเนียนะ อันนี้นะครับ เราทำการค้ากับบริทาเนีย เรียบร้อยครับ ชาวบริทาเนีย โอเค ข่าวสารบ้านเมืองนะครับ แล้วก็อยู่ทางขวาที่เราส่งทูตมาครับ เราต้องไปทำการค้ากับชาวมาซิโดเนียนะครับ
Your honor. Out of move.
แถวๆนี้ แหละ น่าจะมีอยู่ ทำไมพวกนี้มันเยอะจังวะ พวกโจรพวกกบฏพวกนี้ครับทุกคน ตังค์มีอยู่สามพันนะ อัปเกรดอาหารกันครับ แล้วก็เมืองนี้ลบสามร้อย อ่า สร้างตลาด ชลประทาน เดี๋ยวเราสร้างชลประทานนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็อันนี้สร้างอยู่นะครับ อันนี้โดนล้อมอยู่ ผมว่าไปช่วยไม่ทันนะครับ แต่ว่า เราต้องประหยัด อ่า ยึดเมืองคืนแน่นอน มีสเกลอยู่ครับ เดี๋ยวเราส่ง ส่งสเกลขึ้นเหนือไหม ไปเช็คดูว่ามันมีโดนยึดไปหรือยัง
On my way.
อันนี้ยังไม่โดนยึดนะครับ
Depleted, sir.
มีอยู่สามสี่กองอยู่ ตรงนี้เราสร้างทหารเพิ่มก่อนนะ แล้วก็เมืองนี้ที่เราเพิ่งยึดมาได้นะครับ เดี๋ยวเราสร้าง การเดินทางนะครับ ซ่อมทหารไม่ได้นะครับ อันนี้ โอเค
Prepare for battle! Victory!
เอ้าโหขึ้นสีนี้เฉยเดี๋ยวนะทุกคน อ๋อไปปรับไอ้นี่ปรับเยอะเกิน normal อ่า normal high เอา normal แล้วกันทุกคนครับ โอเค อืม ประมาณนี้แหละ อันเนี้ยนะครับ แล้วก็สเกลขึ้นบนขึ้นซ้ายขวา โอเคเรียบร้อยครับ ไปครับ turn ต่อไปทุกคน ทูตของกอนะครับ ขอให้เราหยุดโจมตีนะครับผม ถ้าเราหยุดมันก็หยุดได้นะทุกคนครับ หยุดก่อนไหม แล้วก็ไป ถ้าเราหยุดโจมตีทางซ้าย แล้วก็บุกขวา ยึดเมืองที่ยังไม่ขึ้นตรงกับใครดีกว่าทุกคน หยุดครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ขอทำการค้าสักหน่อย ไอ้พวกนี้มันยอมแล้ว เสียไปสองเมือง โอเคครับ หยุดโจมตีละ เออว่ะมันถอยทัพจริงครับ แต่ว่ามันก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็มาเยอะอยู่นะ ถอยจริงหรือเปล่า ทหาร ไว้ใจได้หรือเปล่าครับเนี่ย เออเราสร้างเกี่ยวกับทหารเพิ่มดีกว่านะ ไม่เอาดีกว่าครับ อัพกำแพง แล้วก็เดี๋ยวเมืองนี้ครับ ผมว่าต้อง ส่งทหารมาบ้างแล้วล่ะ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังวะ ไอ้พวกเนี้ยทุกคน แล้ว โอ้โห เห็นแล้วหงุดหงิดเลย มายังไงก่อน ดูดิ โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดการไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่าทุกคน อันนี้สเกลเรานะครับ กำลังสอดส่องอยู่
Secrecy is assured.
โซนนี้น่าจะไม่มีเมืองแล้วครับ ผมว่าเนี่ยเมืองหนึ่ง แล้วก็ด้านบน โอเคเราออกขวาครับ
Your Honor.
ไม่รู้ว่าข้างบนมีอีกหรือเปล่านะแถวๆนี้นะครับ
Your Honor.
เพราะไกลอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ย โอเค แล้วก็อันนี้ครับ มาโซนสปาร์ตาแล้วหรือมาซิโดเนีย
Awaiting your command. Honor.
โอเคครับ เดี๋ยวเราขอทำการค้ากับมาซิโดเนียนะครับ เรียบร้อยครับ accept นะครับ อืม หมดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเมืองนี้นะครับ เราจะสร้างเกี่ยวกับทหารด้วยแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้เราสร้างเกี่ยวกับอาหารให้ประชาชนเราก่อนนะครับ ท่าเรือยังไม่มีปะเออ ยังไม่มีท่าเรือเหมือนกันทุกคน ผมสร้างท่าเรือเลยแล้วกัน อายุห้าสิบเอ็ดแล้วครับ กษัตริย์ของเราใกล้แล้ว แล้วก็ ผมต้องสลับทหารไปมานะ เพราะว่า เออเดี๋ยวนะ ประจำการก่อน
General.
แปดสิบสี่กองนะครับ
March!
แล้วก็ส่งไปยี่สิบสอง
Imperator.
ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เจ็ดสิบ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสามกองให้กลับมาที่เมืองก่อนครับเพื่อที่จะได้บำรุงทหารของเรา บาดเจ็บอยู่ครับพวกนี้ โอเคครับ สร้างท่าเรือสร้างถนนแล้วนะครับแล้วก็นี่สร้างกำแพงเมืองต่อ อืมส่วนเมืองนี้นะครับผมคิดว่าจะส่งทหารไปแหละแต่ว่า มันติดตรงนี้ไว้ทุกคน มันต้องจัดการนะครับไม่งั้น ประชาชนในอาณาจักรเรามันจะไม่ค่อยเชื่อใจเราเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันทหารเริ่มหมด เดี๋ยวเราเกณฑ์ทหารเพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งคนที่ปาหอกครับอยู่ที่เมืองเนี่ยกลับมาที่เมืองหลวงดีกว่าผมว่า สองกองครับกลับมา ถอยกลับมาก่อน อันนี้หนักอยู่ผมไม่รู้ว่าเจ้าพวกนี้มันจะหันมาโจมตีหรือเปล่าแต่ว่าสงบศึกแค่เทิร์นเดียวเอง นะครับ โอเค ด้านบนสเกลเราส่งคนมาแล้วเนาะก็คือไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ด้านบนนี้ก็เหมือนกันนะครับ
Yes.
ห่างไกลมาก ขวาสุดทำการค้าแล้วเดี๋ยวเราไปทำการค้ากับกรีกต่อนะครับ
Know the master? Your honor.
เดินต่อเลย นะครับผม โอเคไปครับทุกคน เสี่ยวทหารตรงนี้จังเลยวะ ส่งไปด้วยสักกองไป อ่าลูกไฟหมดไปแล้วครับลูกไฟหมดไปแล้วทุกคน งั้นก็ส่งปีกองครับ สักสามกอง โอเคครับทุกคนครับ ไปครับ เอ่อเจ้าพวกกองมันถอยจริงแฮะ ถอยไปแล้วครับแต่ว่าเหลือทัพหนึ่งตรงนี้ไม่เป็นไร โอเคครับก็ part นี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถามว่าทุกคนดูคลิปนี้ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยได้นะครับทุกคนครับยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยครับกับ Rome Total War นะครับ เจอกัน part หน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ